สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับดวง9วันตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับในแต่ละวัน นะครับ และก็คำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับอะไรที่ส่งผลไปในทางไม่ดีนะครับก็ขอให้ได้รับการปัดเป่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงให้สิ่งเหล่านั้นที่ไม่ ค่อยดีนะครับเสื่อมสลายไปให้หมดสิ้นนะครับและก็เกิดสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนนะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีพิจิกนะครับว่า ในช่วง9วันนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับกับการเปิดไพ่9ใบนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับอัศวินถือเหรียญนะครับก็ถือว่าเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ส่งผลประโยชน์ผลรายรับอย่างต่อเนื่องนะครับแม้นบางธุรกิจของบางท่านอาจจะไม่ได้รวดเร็วอะไรปานจรวดก็ตามนะครับแต่ก็มีความมั่นคง ที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความเจริญเติบโตแบบตามขั้นตอนตามสเต็ปนะครับก็ถือว่าทิศทางที่ดีบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่พิจารณานะครับในการที่จะนำเงินก้อนเงินเก็บนั้นอยากจะนำมาลงทุน ในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวของตนเองขึ้นนะครับหรือใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วในเรื่องการงานธุรกิจ ที่เดินหน้าอย่างรายได้รายรับที่มั่นคงนะครับก็จะมีการนำผลกำไรที่ได้มาที่สะสมนั้นมาต่อยอดนะครับมาเพิ่ม ในการที่จะให้เติบโตยิ่งกว่าเดิมหรือบางทีก็จะวางธุรกิจอะไรใหม่ขึ้นมาคู่ขนานกับธุรกิจเดิมนะครับเพื่อมีความเติบโตต่อไป กับที่จะได้มีรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางของความ มั่นคงแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ Judgment นะครับถ้าใครที่ก่อนหน้านี้มีขาดความกระตือรือร้นนะครับหรืออะไรที่ทำให้มีการนิ่งตัวหรือไม่ มีชีพชีวานะครับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจก็ตามก็จะมีการตื่นตัวกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับใส่ใจในความพยายามในรายละเอียด ที่จะส่งผลให้เกิดการพลิกสถานการณ์ที่ไปทิศทางที่ดีกว่าเดิมเรียกว่าตื่นรู้ตื่นตัวคือตื่น ฟื้นคืนชีพมาสู่ความรุ่งเรืองที่จะเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับพลังจากเสียเทวดาก็ประกาศสิ่งดีๆมาให้นะครับโดยความรับผิดชอบของท่านก็จะตื่นตัวในการใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ พบกับเส้นทางดีๆนะครับในการที่เข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์เด็กถือถ้วยนะครับกับการที่ เหมือนอะไรเข้ามาเติมเต็มนะครับเป็นเซอร์ไพรส์อะไรในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของ ชาวราศีพิจิกนะครับที่สร้างความสดใสให้เกิดขึ้น แล้วก็ไปต่อมาความสมดุลนะครับก็มาเติมเต็มนะครับอะไรที่ว้าแหว่งอะไรที่ขาดดุลลงไปนะครับก็จะได้รับ ความเติมเต็มก็มา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นด้วยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับของชาวราศีพิจิกนะครับอาจจะในเรื่องของการได้รับการพิจารณาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแผนกงานหรือเลื่อนตำแหน่งอะไรที่แตกต่างไปจากกว่าเดิมนะครับที่ สู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะมีการจับเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวกับ จัดฮวงจุ้ยในสถานที่ทำงานนะครับในเรื่องของจัดโต๊ะจัดเก้าอี้อะไรที่มันได้ดูทิศทางที่เป็นเหมาะสมเป็น ความเหมาะสมขึ้นนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็สู่ความสมดุลเข้ามานะครับแล้วก็7ดาบนะครับ บางสถานการณ์อาจจะมีอะไรที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นยัง ชะเง้อชะงักอยู่นะครับที่ยังไม่กล้าผลีผลามในการที่จะตะลุยเดินหน้านะครับ แล้วก็ สู่ความเติบโตต่อไปนะครับซึ่งบางทีทำให้เป็นจุด ที่ผ่านมานั้นทำให้มีการขาดสมดุลลงไปนะครับที่ทำให้ชาวราศีพิจิกบางทีมีการละล้าละลังอยู่นะครับในการที่จะเดินไปข้างหน้าก็ยังพะวงหลังอยู่นะครับก็เลยทำให้เกิด อะไรที่มัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีการขาดสมดุลนะครับทำให้ไม่เติมเต็มเท่าที่ควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับการแก้ไขนะครับเพื่อที่จะให้สถานการณ์ต่างๆนั้นพุ่งตัวไปข้างหน้า นะครับแล้วก็สู่ความสมดุลเข้ามาเติมเต็ม สู่ชื่อเสียงสู่การได้ยอมรับในทิศทางที่ดีนะครับที่นำมาซึ่งความ สำเร็จความเติบโตนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับเดอะมูนความวิตกกังวล ที่ได้รับการคลี่คลายนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาบางทีบางสถานการณ์นั้นที่ไม่กล้า นะครับในการที่จะตะลุยเดินข้างหน้านะครับอาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นตัวตวงนะครับทำให้เกิดความกังวลหรือความไม่แน่ใจอะไรจึงทำให้มีเกิดการชะลอเกิดขึ้นนะครับไม่กล้าทุ่มเทที่จะทะเยอทะยาน ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับจึงทำให้ บางทีก็เสียโอกาสดีๆไปหรือทำให้ อากาศสมดุลไปนะครับแต่จะมีเหมือนมีอะไรเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์นะครับมาเส้นทาง ที่จะเข้ามาให้พบกับเส้นทางดีๆที่จะออกจากสภาวะของความไม่แน่นอนนั้นนะครับที่จะพุ่งหน้าพุ่งตัว ไป สู่ความเติบโตให้รวดเร็วนะครับ ก็ไปต่อมานะครับก็สิ่งดีๆก็จะหลั่งลื่นไหลเข้ามานะครับ2เหรียญนะครับ เมื่อสถานการณ์ต่างๆเข้ามาช่วยแก้ไขกับความวิตกกังวลเหมือนเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์นะครับก็จะทำให้ ความสมดุลเข้ามาเติมเต็มนะครับมีการหลั่งไหล ความคล่องตัวในการเดินหน้าของการงานธุรกิจนะครับที่เดินหน้าพุ่งเป้าต่อไปด้วยเรียกว่าไม่มีขีดจำกัดกับความมั่นคงต่อไปนะครับ ไปใบที่9นะครับในเรื่องการงานธุรกิจนะครับก็มีพลังนะครับในการที่จะผลักดันให้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว นะครับที่ต่างไปจากที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่กล่าวมาซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นมีอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นไม่ พร้อมที่จะเดินหน้าสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องการงานธุรกิจนะครับจึงอาจจะทำให้มีการชักช้านะครับวงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับจึงทำให้การนั้นมันไม่เติบโตเท่าที่ควรนะครับอาจจะด้วยสถานการณ์ของความวิตกกังวล เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยแน่ชัดในเรื่องของสถานการณ์ก็ได้นะครับจึงทำให้เกิดการชักช้าขึ้นแต่ตอนนี้ไปก็จะมีการ รื่นไหลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านมีพลังมี passion นะครับในการที่จะ ขับเคลื่อนให้เดินหน้าต่อไปให้รวดเร็วมากกว่าเดิมนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาก็เชื่องช้านะครับแต่ตอนนี้ นะครับต่อนนี้ไปท่านจะขยับขับเคลื่อน ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับประดุจดังมีแรงม้ามากมายนะครับมาจับชงหรือมาชักลากให้สู่ความเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับก็สิ่งที่เคยว้าแหว่งเกิดความสมดุลไปก็ได้รับการเติมเต็มสู่ความสำเร็จ และก็รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับกับความเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงไม่มีขีดจำกัดไม่มีลิมิตนะครับที่ทำให้ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ แม้แต่ป้ายใต้สำรับนะครับท่านใช้เหตุใช้ผลมีศักยภาพพอนะครับซึ่งที่ผ่านมาบางทีอะไรสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับที่อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรแต่ตอนนี้ท่านจะใช้เหตุใช้ผลใช้ประสบการณ์ใช้ความสามารถด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับตัดปัญหาต่างๆให้จบสิ้นลงแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ใส่ใจ ในเรื่องของรายละเอียดในของการงานที่จะพัฒนาให้เติบโตนะครับให้ ขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทความใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สู่ความ สำเร็จอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเข้ามานะครับแม้แต่ไปต่อไปนะครับแสงความแข็งแรงนะครับที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จนั้นและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความแข็งแรงนะครับเข้าอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับที่ป้ายไทยสำหรับนั้นแต่ละใบนะครับซึ่งด้วยเหตุด้วยผลด้วยศักยภาพของท่านที่คิดวิเคราะห์นะครับไม่ใช้อารมณ์แต่ใช้เหตุใช้ผลใช้ความรู้ความสามารถภูมิปัญญาของท่านต่างๆนะครับมาคิดวิเคราะห์ด้วยความใส่ใจแล้วก็เกิดความสำเร็จความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับอย่างคู่ควรเข้ามาอย่างยุติธรรมและก็ในที่สุดก็คือความเป็นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ความเป็นเดอะซันนะครับที่รออยู่ ให้กับชาวราศีพิจิกนะครับชีวิตการงานธุรกิจที่เติบโตรุ่งเรืองนะครับสู่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับป้าย เป็นป้ายใหญ่ๆเสียส่วนมากนะครับที่ป้ายใต้สำรับแล้วก็ไพ่ดีๆตั้งนั้นนะครับซึ่งเพียงแต่บอกว่าที่ผ่านมานั้นนะครับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านอาจจะ มีอะไรที่ชักช้านั่นเองนะครับไม่ค่อยกล้าทุ่มเทด้วยความไม่แน่ใจนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ละล้าละลังอยู่นะครับแต่ก็ต่อไปนี้ท่านจะมีเหมือนอะไรก็มาตั้งแรงกระตุ้นนะครับพลังความตื่นรู้ตื่นตัวแล้วก็มีอะไรเส้นทางใหม่ๆที่เข้ามาช่วยเกื้อกูลเหมือนปาฏิหาริย์ นะครับที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นพร้อมทะยานนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านในเดือนหน้าสู่ความสำเร็จไม่ชักช้าเหมือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็รื่นไหลต่อไปได้ในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นำมาเติมเต็มความสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับสมดังตั้งใจวัดปรารถนาเจิดจรัสนะครับได้รับการยอมรับในทิศทางที่ดีนะครับเติบโตรุ่งเรืองสมดังปรารถนาต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ การงานนะครับของชาวราศีพิจิกทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ว่าเป็นอย่างไรในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบเช่นเดิมนะครับในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับเหมือนเด็กถือถ้วยนะครับ เด็กถือถ้วยสิ่งที่จะเข้ามานะครับมารที่นำมาซึ่งเหมือนกับเซอร์ไพรส์นะครับก็เข้ามาเติมเต็มแล้วก็ดึงดูดเส้นเงินเส้นทางการเงินที่เข้ามาที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เข้ามาด้วยนะครับ การงานที่เส้นทางที่เหมือนเซอร์ไพรส์เข้ามาเกื้อกูลแล้วก็การเงินนะครับที่เข้ามาบางทีก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นรายได้รายรับเข้ามา กับเส้นทางทางการเงินนะครับที่เข้ามาสร้างความเบิกบานสดชื่นแจ่มใส กับสิ่งที่ได้รับนะครับการเงิน ของชาวราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ3ดาบก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์การเงินนะครับที่ต้องระมัดระวัง ที่อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาทำให้บั่นทอนต่อจิตใจได้เช่นกันที่เจ้า ราศีพิจิกต้องระมัดระวังนะครับการตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ The Lover นะครับขึ้นมานะครับการตัดสินใจของท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญรัดกุมนะครับต้องรอบคอบ นะครับเมื่อสถานการณ์เข้ามาทำให้ท่านต้องใช้ดุลยพินิจในการคิดตัดสินใจเลือกพอสมควร นะครับ จึงต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับเพราะ อาจจะส่งผลเสียทางการเงินให้กับท่านได้แต่อย่างไรก็ตามรายได้รายรับที่เข้ามานะครับทั้งสิ่งที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ทั้งที่รายได้ที่มั่นคงนะครับที่เข้ามานะครับบางคนก็มากกว่าหนึ่งเส้นทางนะครับการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภก็มาได้ด้วยพอประปลายพอปานกลางนะครับให้ชื่นอกชื่นใจ ให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ ที่เดินหน้าด้วยความสดใสนะครับการเงินที่เกิดจากการงานธุรกิจที่ท่านรักที่ท่านใส่ใจนะครับหรือเงินที่มาจากพลังสนับสนุนด้วยความ เมตตานะครับด้วยความรักใคร่ด้วยความเมตตาก็มาเกื้อกูลได้ในทิศทางที่ดีด้วยนะครับและก็จากงานที่ท่านทุ่มเทด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับที่นำพาเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าท่านขับเคลื่อนในเรื่องของการงานธุรกิจนั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงนะครับ ที่เดินหน้าด้วยความใส่ใจด้วยพลังที่ท่านมีแรงผลักดันนะครับก็ทำให้การงานที่ท่านรักท่านชอบนั้นดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างคู่ควรในทิศทางที่ดีอย่างที่กล่าวมานะครับบางท่านก็มากกว่าหนึ่งเส้นทางนะครับที่ดึงดูดเข้ามา กับรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องนะครับก็เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงไม่เฉพาะแค่เพียง9วันนี้นะครับแต่ก็เดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าทั้ง12เดือนก็ได้นะครับเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ลำดับที่12นะครับอัศวิน ถือถ้วยนะครับที่ก็คือใน1ปีนั่นเองนะครับ12เดือนก็คือในระยะ1ปีที่การเงินหลั่งไหลเข้ามา กับอาชีพที่ท่านรักอาชีพที่ท่านชอบนะครับที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็พลังขับเคลื่อนนะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามานะครับที่ ท่านทุ่มเทในเรื่องของการงานนะครับ ที่ผลักดันการงานให้สู่ความเจริญเติบโตนะครับก็เมื่อการงานเจริญเติบโตพุ่งตัวเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างพุ่งตัวเช่นกันนะครับที่เงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ทำให้ทิศทางการเงินนั้นมีสภาพคล่องนะครับในช่วง9วันนี้และก็เป็นระยะยาวนะครับทางการเงิน ของชาวราศีพิจิกที่หลั่งไหลเข้ามานะครับ บางคนแม้จะมีรายจ่ายในเรื่องของการพยายามที่จะ หามาให้ทันกับรายจ่ายก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะดึงดูด การเงินเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ที่ต้องระมัดระวังนะครับที่ป้ายขึ้นมา1ใบนะครับในเรื่องของป้ายเสีย3ดาบนะครับที่ต้องระมัดระวัง นะครับทางการเงินนะครับ ที่โดยเฉพาะในเรื่องของการ สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นที่บางทีท่านอาจจะมีโชคลาภก้อนเล็กๆเข้ามาพอปานกลางได้แต่อาจจะทำให้เสียลาภอาจจะก้อนใหญ่มากกว่าที่ได้ลาภมาก็ได้นี่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางทีไปเจอกับพวกมิจฉาชีพนะครับในลักษณะต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ท่านนั้นเสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการตัดสินใจนะครับไม่สถานการณ์ใดๆนะครับที่จะมาสุ่มเสี่ยงให้ท่านต้องจ่ายเงินออกไปกับก้อนโตๆท่านต้องใช้ดุลยพินิจนะครับในการคิดตัดสินใจ นะครับอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ถ้าที่ดีก็ควรจะปรึกษากับคนที่เป็นคนรักด้วยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องของการใช้จ่ายเงินออกไปไม่ควรที่จะตัดสินใจโดยลำพังนะครับควรจะ อย่าใช้ความคิด มากกว่าหนึ่งความคิดนะครับมาช่วยคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยทางการเงินนะครับที่จะทำให้ดูแลการเงินของท่านนั้นมีความปลอดภัย ด้วยความรักด้วยความใส่ใจต่อไปนะครับและก็จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับท่านนะครับ9ถ้วยนะครับแม้ท่านจะตั้งใช้จ่ายมือเติบสักนิดหนึ่งในช่วง9วันนี้ก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาทางการเงินนะครับกับการใช้การจ่ายในลักษณะการกินการดื่มอะไรก็ตามนะครับต้อนรับกับสู้ไก่มาเยี่ยมมาเยียนเรื่องดูโปเสือนะครับเพราะว่าความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางการเงินของท่านนั้นอยู่ในทิศทางที่สดใสนะครับด้วยความเป็นเดอะซันนะครับบางคนอาจจะมีอะไรก็มาแฝงๆในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ๆในท้ายๆของ9วันนี้นะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็ม ในเรื่องของเงินก้อนโตๆนะครับที่มาจากตั้งเงินถูกหวยโดยเบอร์ก็ได้แบบฟลุกๆนะครับหรือไม่ก็ เงินที่บุตรหลานบริวารนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนนะครับที่นำผลประโยชน์ทางการเงินทองมาให้ท่านนะครับเพราะว่าในเรื่องของการต้อนรับกับสู้นะครับที่ได้เลี้ยงดูปูเสือนะครับอาจจะมีเดินทางมานะครับอาจจะเป็นคนที่ท่านเคารพรักก็ได้หรือคนที่เป็นบุตรหลานของท่านที่ เคารพรักท่านก็ได้นะครับที่อาจจะนำเที่ยวกับทางการเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนในช่วง9วันนี้นะครับมาเติมเต็มนะครับทั้ง โชคลาภ ที่แบบฟลุกๆหรือโชคลาภที่มาจากบุตรหลานบริวารหรือคนที่รักที่เคารพอะไรก็ตามนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำสิ่งดีๆทางการเงินมา มอบให้ก็มีเข้ามาได้ด้วยนะครับ ที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการที่จะเสียผลประโยชน์นะครับที่จะต้องรอบคอบนี่ไปอาจจะมาบอกเตือนให้ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรคิดตัดสินใจเพียงลำพังคนเดียวนะครับในเรื่องของการเงิน นะครับก็ให้ใช้ความสุขุมรอบคอบ มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับขออภัยนะครับที่มีเสียงเข้ามาสอดแทรกนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง9วันนี้นะครับของชาวราศีพิจิกนะครับไพ่ใบแรกนะครับ7ไม้เท้านะครับในเรื่องของการปกป้องนะครับในสถานการณ์ของความรักเพื่อมีความมั่นคงในทิศทาง ที่ดีนะครับที่ต้องทุ่มเทนะครับแล้วก็7เหรียญนะครับการดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาทำให้ต้องคิดมากด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ9ดาบนะครับ ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับอาจจะมีอะไรที่ทำให้กังวลนะครับในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นก็สร้างพลังให้สดใสนะครับ กับทุกๆสถานการณ์อะไรก็มาก็ตามนะครับ และก็จะไปสู่ความสุขความสดใสได้ในทิศทางที่ดีนะครับ10ถ้วยนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะไปกังวลกับอะไรที่มันเกินเหตุนะครับเพราะไม่มีอะไรที่จะพุ่งเป้ามาให้เกิดอันตรายในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าดาบนั้นอยู่ในเรียง เรียบร้อยนะครับในเข้าที่เข้าทางของเขานะครับไม่ได้เป็นปัญหาในการที่จะพุ่งเป้ามาจ่อให้เกิดเสี่ยงต่ออันตรายใดๆนะครับ ก็อย่าไปคิดกังวลให้เป็นความทุกข์ใจนะครับสร้างพลังเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับก็จะนำพาความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความสุข ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไปที่5นะครับเรื่องของความ รักนะครับเรื่องจุ๋มจุ๋มยิ้มยิ้มนะครับที่อาจจะเป็นตัวปัญหานะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนรักคนคบนะครับที่อาจจะเป็นจุดบอดนะครับที่ทำให้ด้อยความสุขลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขไม่ว่าคนคบหรือใช้ชีวิตคู่นะครับเรื่องบางเรื่องนะครับที่ทำให้ นำมาคุยและทำให้ปวดหัวนะครับอันนี้ต้องวางปล่อยวางนะครับเพราะว่าบางทีบางเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องกระจ่างชัดอะไรเลยนะครับเป็นเรื่องปะติดปะต่อกัน มั่วไปหมดนะครับบางทีบางคู่นะครับที่บางที ไปฟังจากคนอื่นชาวบ้านก็มานะครับก็ไปเอาเรื่องอะไรต่ออะไรมาปะติดปะต่อให้ฟังแล้วไปฟังแล้วก็ต่อสาวความยืดเราไปเรื่องแก้บางทีแก้เซน2เซนแต่ไปขยายเป็นฟุตเป็น วาอะไรก็ตามนะครับทำให้เป็นเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะครับแล้วก็มาคุยมาฟังแล้วมาพูดในครอบครัวก็ทำให้ต้องคิดมากอันนี้ก็ต้องปล่อยวางนะครับกับบางสถานการณ์ที่มันอะไรไม่กระจ่างชัดนะครับก็ตัดทิ้งออกไปแล้วก็ดูแลด้วยความใส่ใจในทิศทางที่ดีนะครับด้วยการทุ่มเทปกป้องนะครับรู้จักปกป้องในสถานการณ์ของความรักด้วยการมองกันอย่างมีคุณค่านะครับอะไรที่เรื่องไร้สาระนะครับก็ตัดทิ้งออกไป มองแต่ในเรื่องที่เป็น มีคุณค่าต่อกันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นมีความสุขในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่อง ดูแลกันด้วยความใส่ใจเช้าๆมานะครับก็ชม สายลมแสงแดดที่ขึ้นจากตะวันนะครับขึ้นจากขอบฟ้านะครับก็ทำให้พลังสดใสในทิศทางที่ดีโอบอ้อมกันโอบกอดกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับอย่าไปคิดใส่ใจกับเรื่องที่มันไร้สาระนะครับก็ทำให้ปวดหัวเปล่าๆนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของคนคบหรือของผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่นะครับก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีคิดในสิ่งที่ดีๆนะครับยังมีคุณค่าซึ่งกันและกันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าด้วยความอบอุ่นนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดบางคนนั้นนะครับก็จะเจอรักที่ต้องทุ่มเทได้เช่นกันนะครับที่ต้อง มีคู่แข่งหรืออะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีเข้ามาบางคนก็จะมีการยกระดับนะครับอยากจะยกระดับความเป็นเพื่อนนะครับขึ้นเป็นความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักนะครับก็เป็น ทิศทางที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับของคนโสดนะครับส่วนบางคนนะครับคนโสดก็ยัง ไม่แน่ใจในสถานการณ์ของความรักนะครับก็ อาจจะด้วยที่เห็นรอบข้างมานะครับความรักบางคู่นะครับก็มีความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีมีความอบอุ่น แต่บางคู่ก็นำมาซึ่งความปวดหัวนะครับก็เลยไม่รู้ว่าความรักนั้นนำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์นะครับก็เลยขออยู่แบบโสดๆโดยที่ไม่คิดอะไรไม่ตัดสินใจอะไรออกมานะครับก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับวันที่ 6 ถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงบางเสียงเข้ามาสอดแทรกรบกวนนะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ